ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เวทีการค้นหาสุดยอดธุรกิจที่พร้อมจะเป็นนิลมังกรทีมแรกของประเทศไทย โดยมีเดิมพันคือความสำเร็จของธุรกิจและเงิน สองล้านบาท นี่คือนิลมังกร The Reality และตอนนี้ยังอยู่กับรอบออดิชั่นจาก ยี่สิบ ทีม จะถูกคัดให้เหลือเพียง สิบสอง สุดยอดทีมเท่านั้น และตอนนี้ทีมเคยนี่คะแชมป์จากภาคใต้ก็พร้อมยื่นใบเข้ารอบต่อไปกับคณะกรรมการแล้ว
โบราณนานมาถ้ากินอาหารตายจะหายทุกข์ใจต้องใส่เคยใส่เคยต้องพัดแกงทอดถ้าได้ยอดละกะปิลองเถิดน้องพี่ว่าร้อยเลยร้อยเลยซอสเคยนี่คะนวัตกรรมเปลี่ยนแปลงต้มพัดแกงว่าร้อยจังหูจังหูนะพี่นะ โอ้โห สวัสดีค่ะ กวางค่ะ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดเคยนี่คะนะคะ กวางคือแชมป์ภาคใต้ค่ะ จากจังหวัดพัทลุงค่ะ เคยนี่คะคือซอสกะปิที่มีความเป็น multifunction ready to use ready to eat ทำได้หลากหลายเมนูประเภท อร่อย ง่าย สะดวก บันเทิง อืมถ้าในเชิงลีลาเนี่ยก็ต้องเป็นแม่ขา แต่ถ้าในเชิงรสชาติของความแบบกลมกล่อมเข้มข้นก็ต้องเป็นซอสกะปิเคยนี่ค่ะ ได้ข่าวมาว่าท่านดรพันอาจของเราเนี่ยค่ะโหดสุด กดยากสุดก็หวังว่าท่านจะกดให้หนูนะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเคยนิคะของเราคือธุรกิจจากรุ่นสู่รุ่นนะคะดิฉันเป็นรุ่นที่สามแล้วค่ะของเราเนี่ยเริ่มด้วยกะปิแม่ยินดีห้างหุ้นส่วนจำกัดเคยนิคะของเราคือการทำกะปิพูดถึงกะปินึกถึงกะปิอร่อยนึกถึงที่ไหนคะต้องที่ใต้แต่จริงๆแล้วกะปิคือพระเอกและนางเอกแห่งวงการอาหารไทยมายาวนานค่ะแต่เนื่องด้วยยุคนี้สมัยนี้มันมี modern behavior ในการ cooking เกิดขึ้นคนยุคนี้มีการทำน้อยแต่คาดหวังมากไม่อยากทำอะไรที่มันยุ่งยากชอบน้อยๆแต่ต้องอร่อยนะอ่าเพราะฉะนั้นเกิดขึ้นตรงนี้ทำให้กะปิเนี่ยค่ะกำลังจะหายไปในสังคมไทยเพราะฉะนั้นก็เลยมาดูว่าทำไมอ่ะคนถึงไม่ใช้กะปิหนึ่งเลยที่เราไปสำรวจมาคือกะปิใช้ยากสองมีความเลอะเทอะเปรอะเปื้อนอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าไม่ได้มาตรฐานไม่มีความเป็นไฮจีนและมีสารปนเปื้อนอยู่สูงเหมือนกันแต่เมื่อเราเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ทำกะปิและเราเป็นสาวใต้เพราะฉะนั้น mission ของดิฉันก็คือจะนำกะปิกลับมาสู่อาหารไทยอันดับแรกเปลี่ยนแต่งตัวใหม่ค่ะเอากะปิออกจากกระปุกเพราะฉะนั้นเลือกมาเป็นในความเป็นซอสทำไมถึงเลือกซอสเพราะทุกคน accept ความเป็นซอสทั่วโลกรู้จักซอสและใช้ซอสเราก็ทำให้กลิ่นดีขึ้นใช้ง่ายขึ้นนะคะใช้ได้หลากหลายเมนู ready to cook ready to eat เป็น complete ก็ได้หรือเป็น base ก็ได้ innovation ของเราคือกวางจะนำกะปินำรากเหง้าความเป็นแม่ยินดีใส่ขวดและไปทำให้ทั้งโลกเนี่ยได้กินกะปิ แต่เราบอกแล้วว่าเราจะไม่เอาตลาดกะปิเราจะ dominate การใช้กะปิหากลุ่มใหม่และทำให้ตลาดกะปิใหญ่ขึ้นตอนนี้เรามีขายเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งในทางออนไลน์แล้วก็ modern trade ซอสกะปิเคยนิคะค่ะเรามอบวิถีใหม่แห่งการทำอาหารไทย ในชีวิตประจำวันให้ทุกมื้อของคุณ อร่อย ง่าย สะดวก และบันเทิงค่ะณตอนนี้ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนอยากทานซอสกะปิเคยนิคะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องรอช้าเลยค่ะเด็กๆ
โอ้โห นี่คุณดูเหมือนกับมาม่าซังเลยฮะเด็กๆเมื่อกี้เป็นภาพจำของผมอ่ะเด็กๆ
ตอนนี้เราจะทำข้าวคลุกกะปิที่เป็นข้าวคลุกกะปิจริงๆไม่ใช่ข้าวผัดกะปินะคะเทลงไปแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ
ข้าวสวยร้อนๆแล้วเทซอสลงไปเลย
จบค่ะต่อไปค่ะ ขออนุญาตขออนุญาตนะคะอันนี้
จ้ะ
อันนี้คือคือน้ำพริกกะปิในยุคใหม่นะคะ
นี่คือทำน้ำพริกกะปิด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โดยการเทซอสลงไปกับ
จบค่ะ อ่ามีความเทค่ะเทลงไปนะคะ
นี่นะฮะ
โอ้โหทำได้
ถูกต้องครับ
สองช้อน
ทุกอย่าง
อันนี้ไข่สามสามฟองแล้วก็กะปิ
ใช่ค่ะสอง
สองช้อนโต๊ะ
สองช้อน
ช้อนค่ะแค่นั้นจบ
เฮ้ยมัน
ปึ้ง
อุ้ย
เหมือนทำเครปอะค่ะ
ครับครับครับ
It's very easy ค่ะ
โอ้โหคุณดูเสียงแน่นอนเลยครับว่าต้องเคยอยู่ต่างประเทศมานะครับผมคุณกวาง
<laughs>
Something like that ค่ะ
โอ้โห และทั้งหมดนี้เราทำมาเพื่อใครครับ
คณะกรรมการทุกท่านค่ะ
โอ้โห
นางงามเลยเนี่ย ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยกลิ่นกลิ่นใช่เลยอ่ะกลิ่นดีฮะ
ค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยขอบคุณค่ะ
นอกจากมีแบบนี้แล้วเนี่ยเรายังมีทำเมนูใหม่ๆออกมาด้วยซอสกะปิด้วยไหมครับ
เรามีผัดมาม่าผัดสปาเกตตี้กับซอสกะปิค่ะ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วในเมนูใหม่ๆอย่างผัดผักทุกชนิดอะค่ะคุณไม่มีอะไรแต่มีของเหลือในตู้เย็นนะผักอะไรก็ได้คุณเอามาแล้วเทซอสนี้จบค่ะ
มันเหมือนกับซอส น้ำมันหอย
ค่ะ
แทนกันได้อย่างนั้นเลย
แทนกันได้ค่ะของเราที่ทำมาเนี่ยเราบอกว่าเป็น ready to cook และ ready to eat เลยค่ะ
ได้ไปถึงสองดวงครับกดอีกคนหนึ่งแล้วนะฮะ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
กดครับไม่มีอะไรครับ
เคยนี่คะ
ไม่หรอกกินของเขาแล้วอร่อยแบบนี้มันต้องกดอ่ะไม่กดไม่ได้แล้ว
ดรพันอาจจะกดหรือไม่กดจะครบ หกดวงหรือไม่
ผมมีคำถามก่อนจะกดไม่กด
ครับ
ได้ค่ะ
เป้าหมายต่อไปก็คือว่า เป็น modern trade ที่ขายของเป็นล็อตใหญ่ๆเราเรามองเรามอง modern trade อย่างนั้นยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วเราเรามองไว้สองกลุ่ม ค่ะก็คือจริง Modern Trade แบบนี้แล้วก็อีกกลุ่มที่เรามองและขาดไม่ได้คือ HoReCa ซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ Royalty แล้วใช้มีการซื้อซ้ำซึ่งเรามีอยู่แล้วด้วยค่ะต่อให้ช่วงนี้เป็นโควิดเนี่ยล่าสุดเพิ่งได้รับออเดอร์เนี่ยค่ะหนึ่งร้อยกิโลจากร้านอาหารค่ะ
กดดีไม่กดดี
กดค่ะ
อ่า
กดไปแล้วไฟเขียวขึ้นแล้วนะฮะ
โอ้โหทีมเครนิครับไม่ทำให้คนใต้ผิดหวังกระชากไฟเขียวจากคณะกรรมการมาครองได้หกดวงรวดอย่างนี้ก็เข้ารอบไปเป็นทีมที่หกไปเลยสิครับ
พราวในความเป็นใต้พราวในความเป็นพัทลุงความพราวทุกอย่างที่เป็นวัฒนธรรมที่มันที่มันเป็นใต้อะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ฉันเอาใต้มาให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะเฮ้ยใต้มีของดีนะเว้ยหนูทำได้ละหนูเอาแม่ยินดีมาขายให้ทุกคนได้แล้ว เขาเขาซื้อเราแล้วยายเขาซื้อเราแล้วแม่ธุรกิจเรารอดแล้ว
ในเมื่อตัวแทนจากภาคใต้ทะลุผ่านออดิชั่นไปแล้วหนึ่งเราไปส่งกำลังใจเชียร์ต่อเนื่องกับตัวแทนทีมจากภาคใต้อีกหนึ่งทีมกับทีมพอสวันจากจังหวัดสงขลา
สวัสดีครับผมชัยวัฒน์ประยงมรกตครับจากบริษัท พอสวันครับบริษัท พอสวันนะครับก็เป็นบริษัทรังนกจากภาคใต้ครับเรามีฟาร์มรังนกเป็นของตัวเองและทำธุรกิจรังนกมาเกือบ ยี่สิบ ปีครับเพราะเราเป็นเจ้าของบ้านนกเองครับแล้วก็เราผลิตสินค้าเองครับตอนยืนหลังเวทีนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับสมองคือโล่งเลยครับจำอะไรไม่ค่อยได้ถึงผมจะรู้สึกตื่นเต้นมากขนาดไหนเมื่อออกหน้าเวทีครับ The show must go on ลุยให้เต็มที่ครับ รังนกเป็นสินค้า จี ไอ ของภาคใต้ที่มีมูลค่าส่งออกกว่า หนึ่งแสนล้านบาทเราเป็นบริษัทแรกๆของการทำรังนกและเรามีประสบการณ์อยู่ในอุตสาหกรรมรังนกกว่า ยี่สิบ ปีเราจึงนำระบบ ไอ โอ ที เข้ามาจัดการในบ้านนกโดยเราจะเรียกว่า Smart Condo คอนเซ็ปต์ของ Smart Condo คือสะดวกสะอาดสบายและมีความปลอดภัยซึ่งเราสามารถนำข้อมูล Data ต่างๆขึ้นไปอยู่ในออนไลน์ และสามารถนำข้อมูลเหล่านั้น backup กลับมาเพื่อชี้วัดปริมาณและคุณภาพของรังนกที่ดีได้ครับแถมการเก็บรังนกของเรายังใช้รังนกเมตตาครับวิธีการเก็บของเราคือเราใช้ผู้หญิงในการเก็บเพราะเราเชื่อว่าผู้หญิงมีความละเอียดอ่อนในการเก็บรังนกเราอยากจะสื่อต่อความเมตตาต่างๆครับสู่กลุ่มลูกค้าซึ่งเรามองว่ากลุ่มผู้หญิงตั้งครรภ์เป็นกลุ่ม target ที่มีความเข้าใจและลึกซึ้งถึงความเมตตาความรักลูกเหมือนกับลูกนกครับและกลุ่มผู้หญิงตั้งครรภ์ครับสามารถไปบอกต่อให้กับกลุ่มชราที่เป็น target ใหญ่และกลุ่มที่ผู้หญิงดูแลสุขภาพครับหลังจากเข้าโครงการนิลมังกรครับเรามี growth ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ forecast ว่าน่าจะไปถึง สี่สิบห้า ล้านบาทได้ครับ
ถามสั้นๆเลยนะ นวัตกรรมยังไงฮะ
ต้นน้ำคือเราใช้ระบบ ไอ โอ ที เข้ามาจับแล้วก็ใช้ Data Driven นะครับเพื่อกลับมาคำนวณค่าของปริมาณของรังนกทำให้รังนกมีคุณภาพที่ดีปริมาณน้ำหนักที่ดีทำให้ขายได้ราคาดีและแพงมากขึ้นครับ
รังนกนี่มันเป็นตลาดที่แข่งขันสูงมากอะแล้วเจ้าตลาดเขาแบบสุดๆอะคุณจะไปสู้เขาด้วยวิธีอะไรครับ
ผมเชื่อว่าผมเป็นซัพพลายเออร์ที่ผลิตรังนกเอง แล้วเราสามารถโชว์ได้ว่าการกระบวนการเก็บรังนกของเราอ่ะมีความเมตตาไม่ทำร้ายสัตว์
ปกติคนจะซื้อรังนกทานเนี่ยไม่ได้ซื้อทานเองเนาะมักซื้อฝาก คราวนี้คุณหนุ่มบอกว่าตลาดของคุณหนุ่มคือคนท้องใช่ไหมคะ คนท้องซื้อทานเองหรือว่ามีคนซื้อไปฝากคนท้องคะ
มีคนซื้อไปฝากแล้วก็เรา partner กับเมดิสด้วยครับที่ทำสเต็มเซลล์
คุณขยายรายละเอียดให้ผมฟังหน่อยซิว่า คอนโดรังนกของคุณใช้ ไอ โอ ที ยังไงบ้าง ไอ โอ ที เนี่ย ไปทำให้เกิดความเมตตากว่าคอนโดนกปกติยังไง
ไอ โอ ที นะครับเราเราจะควบคุมทุกๆห้องเลยครับและดูว่า อุณหภูมิหรือความชื้นไหนที่เหมาะสมเราสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับมา backup ย้อนหลังดูว่าเฮ้ยห้องนี้หรือตรงนี้ครับน่าจะเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมกับบ้านเราและทำให้รังนกมีคุณภาพที่ดีครับ และเราจะรู้ได้เลยว่า ตรงนี้ครับน่าจะเป็นวันที่เหมาะสมแล้วก็สามารถเข้าไปเก็บได้แล้ว แล้วตรงนี้ครับมันจะทำให้เรานั้นไม่ต้องขึ้นขึ้นหรือเข้าบ้านนกบ่อยๆซึ่งการเข้าไปบ้านนกบ่อยๆเนี่ยครับนกจะเกิดความตกใจและถ้าเกิดลูกนกอะครับปีกยังไม่แข็งแรงหรือว่ายังไม่โตครับนกมันจะร่วงออกมาที่ที่พื้นและไม่สามารถบินกลับขึ้นไปได้ครับ
กำลังการผลิตผลิตได้ เยอะที่สุดแค่ไหนครับตอนนี้
วันละ สองหมื่น ขวดครับ
และจะจำขึ้นไป เจ็ดจุดสอง เท่าขึ้นไปเป็น สี่สิบห้า ล้าน ต้อง ผลิตอีกกี่ขวดครับ พอผมถามคุณแล้วคุณตอบผมไม่ได้ว่ามันกี่ขวดนี่ผมก็จะแปลกใจแล้วเพราะ สี่สิบห้า ล้านนี่มันซัดเข้าไปล้านกับขวดแสนหกหมื่นกว่าโหล ด้วยกำลังการผลิตแล้วมันต้องแบบบักฮึ่มมากเลยนะครับ
ซึ่งเรามองว่าจริงๆครับด้วยด้วยระยะยาว
มาจากไหนก่อน
เรื่องของเรื่องของกำลังผลิตครับเราสามารถไป โอ อี เอ็ม โรงงานที่อื่นได้ด้วยครับเพราะเรามีสูตรของเราเองครับ
ใช่แต่เขาเขาจะทำคอนโดรังนกเหรอแล้วเขาจะรังนกเมตตาของคุณเหรอ
คือผมเป็นเจ้าของเป็นหุ้นส่วนของลานประมูลรังนกแล้วการซื้อขายรังนกครับมันจะมีแบ่งเกรดต่างๆและเราสามารถดูได้เลยว่ารังนกเนี่ยครับเกิดจากรังนกที่ทิ้งรังแล้วครับมันสามารถแยกได้ครับ
ตอนนี้นะครับ เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะครับเราต้องการอีกสามดวงจะได้หรือไม่ผ่านไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านเข้าร อบ
ถ้าโดยความเห็นของผมเนี่ย ฟังดูคล้ายๆกับตอนแรกอ่ะคุณวาง position product ของคุณเนี่ยเป็นเหมือนสินค้าพรีเมียมอะฮะดีทั้งแบบดีต่อตัว Product เองดีต่อโลกด้วยดีต่อ นกด้วยนะฮะแต่ พอได้ของมาแล้วเหมือนกับคุณจะทำให้มันกลายเป็น Product Mass ตอนนี้มันเหมือนกับเริ่มต้นอย่างหนึ่ง แต่ไปลงท้ายอีกแบบหนึ่งผมเลยไม่แน่ใจว่า มันเป็นทิศทางที่ถูกต้องหรือเปล่าครับ
ถึงแม้วันนี้จะไม่ได้เข้ารอบนะครับ แต่ผมก็จะนำคำติชม แล้วก็คำแนะนำของเหล่าคณะกรรมการต่างๆ มาเพื่ออุดรอยรั่ว และจะนำไปพัฒนากับบริษัทให้เติบโตก้าวไปข้างหน้าได้แน่นอนครับ
ช่วงหน้าส่งกำลังใจให้กับเชฟชื่อดังคนนี้ ที่พร้อมจะพาธุรกิจของตัวเองทะยานเข้ารอบ เพื่อไปเป็นนิลมังกรทีมแรกของประเทศไทยให้ได้
น้ำพริกของเมย์สู้สีตัวนั้นไม่ได้ตรงไหน เอาปากกามาวงค่ะ
จะใช้ต้นทุนทางชื่อเสียงของตัวเองมาเป็นฐานในการทำธุรกิจ
ใช่ค่ะตอนนี้เมย์มีต้นทุนเดียวที่มีคือความเป็นเชฟเมย์ที่สร้างมา สิบห้า ปี
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่รู้จักเชฟเมย์ ปัญหาที่เห็นอยู่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจ
ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด